ตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์วิญญาณที่คอยเฝ้าสมบัติเรื่องราวของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักกันดีนั้นจนกลายเป็นข่าวลงหน้าหนังสือพิมพ์ซึ่งเกิดขึ้นในราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ที่กรุสมบัติวัดราชบูรณะครับเมื่อมีโจรกลุ่มหนึ่งได้เข้ามาลักลอบขุดสมบัติภายในวัดซึ่งใช้เวลานานถึงสามวันด้วยกันในการขุดสมบัติในครั้งนี้เนื่องจากมีสมบัติมากมายมหาศาลแต่ทว่าเมื่อลักลอบนำออกมาแล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาโดยเฉพาะพระแสงขันชัยศรีซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องเบญจราชกุฏภัณฑ์ได้เกิดส่องแสงแวววับขึ้นมาและในขณะเดียวกันนั้นครับบรรยากาศของท้องฟ้าก็เกิดวิปริตแปรปรวนต่อมาครับหนึ่งในผู้ลักลอบก็ได้เข้ามาหาเจ้าหน้าที่ตำรวจในสภาพเมามายยอมรับว่าตนเองนั้นเป็นผู้ที่เข้าไปขุดค้นสมบัติเองและได้คืนของที่ขโมยเอาไปให้แก่เจ้าหน้าที่ซึ่งผู้ที่ร่วมขบวนการนั้นต่างก็ได้รับอันเป็นไปต่างๆนานาเช่นเสียสติไปลำดาบอยู่กลางตลาดบ้างหรือร้านที่รับซื้อไว้ก็ต้องล้มเลิกกิจการไปทั้งนี้เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมาจากการโดนบันดาลของปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั่นเองครับ